ต่อกันที่เรื่องของการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางกันบ้างนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยทางจังหวัดเองเขามีการเปิดพื้นที่เป็นตลาดประชารัฐนะครับเพื่อให้กลุ่มเปราะบางเนี่ยมาเปิดร้านมาขายสินค้านะอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้านะครับแล้วพอไปสอบถามเนี่ยพบว่าบางร้านบางส่วนเนี่ยเขาได้นำเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่รับจากรัฐบาลนี่แหละมาลงทุนในการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ต่อยอดนั่นเองครับ โดยเรื่องนี้นะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับคุณศิริวัฒน์บุปผาเจริญพร้อมกับคณะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการรวม สี่ ราย ที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของปี หกเจ็ด นำมาต่อยอดเปิดร้านจำหน่ายเสื้อผ้า ผักผลไม้ เครื่องดื่มเย็น และข้าวซอย ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับภายในตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ที่อุตรดิตถ์ที่เปิดจำหน่ายในทุกวันศุกร์นะบริเวณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดนี่แหละ โดยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่าคนนะครับเป็นผู้พิการจำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับกรมบัญชีกลางได้มีการโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน เติมเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจได้มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท หลายคนนะครับก็นำเงินไปใช้จ่ายนะครับบางคนก็ไปลงทุนต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองครับ